สวัสดีครับ ผมวิน dmax เต็มแม็กทุกคัน งานของผมนั้นก็คือทำให้คุณได้รถมือสองดีที่สุด คุ้มค่ากับเงินของคุณมากที่สุด วันนี้ผมจะมีสุดยอดเรื่องดีๆ มาแบ่งปันให้พ่อพี่น้องที่ชื่นชอบรถราคาต่ำกว่าแสนได้ฟังนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านจะซื้อรถมือสองโดยเฉพาะราคาต่ำกว่าแสนนั้น ลองฟังดูนะครับ อาจจะช่วยท่านได้ 5 ข้อดีก่อนที่ท่านจะซื้อรถมือสองราคาต่ำแสน ไปดูกันเลยนะครับว่า 5 ข้อนั้นมันจะมีอะไรและมันจะมีประโยชน์อย่างไร มันจะช่วยท่านได้หรือไม่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับฟังกันเลยครับ 1. ตัวถังดีครับ 2. เครื่องดีครับ 3. เกียร์ดีครับ 4. ราคาต้องดีครับ และ 5. เอกสารต้องดีครับ ผมจะมาพูดรายละเอียดย่อยให้ฟังนะครับว่า 5D นั้นมันแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนละครับ ข้อที่ 1 ก็คือตัวถังนั้นต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ไม่มีสนิม ไม่มีรอยกัดกร่อนของสนิม ไม่มีรอยการชนหนักนั้น ถือว่าเป็นรถที่สามารถใช้งานได้อีกอย่างยาวนาน ถ้ารถคันไหนที่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแล้ว หรือตัวถังที่ผุมีสนิมกัดกร่อนแล้วรถของท่านนั้นจะใช้งานได้อีกไม่นาน ท่านก็จะได้ซ่อมแซม หรือรถของท่านจะพังนั่นเอง ซึ่งตัวถังถือว่าเป็นโครงสร้างที่สำคัญที่สุดของตัวรถ ถ้าตัวถังไม่ดี ตัวถังมีการตัดต่อ หรือตัวถังมีการเชื่อม จะทำให้สมรรถนะในการใช้รถนั้นไม่ปกติ ใช้รถแล้วอาจจะอันตรายนั่นเอง นี่แหละครับ คือตัวถังต้องดีนะครับ ข้อที่ 1 ส่วนข้อ 2 เครื่องต้องดีครับ เครื่องยนต์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ รองลงมาจากตัวถัง ถ้าเครื่องยนต์นั้นมีสภาพไม่สมบูรณ์ มีสภาพไม่ปกติ อย่างเช่น เครื่องยนต์หลวม เครื่องยนต์มีคราบน้ำมันเยิ้ม เครื่องยนต์ มีไอ มีควันพุ่งออกมา สภาพของเครื่องยนต์ไม่ปกตินะครับ ซีลประเก็นต่างๆรั่ว นี่ก็จะเป็นปัญหาทำให้เรานั้นได้ซ่อมแซมในอนาคต และเราอาจจะใช้งานรถคันนั้นไม่ได้ ถ้าเราซื้อไปเราต้องเสียค่าซ่อม เสียเวลาในการซ่อมแซมนั่นเอง หรือบางครั้งเราอาจจะต้องซื้อรถนั้นแพงจนเกินไป นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะซื้อนั่นเองนะครับ ส่วนข้อ 3 ก็คือเกียร์ต้องดีครับ เกียร์ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของรถยนต์นะครับ ที่มีความสำคัญก่อนที่จะทำให้รถยนต์นั้นขับเคลื่อนได้ ถ้าระบบเกียร์มีปัญหานะครับ แน่นอนละการเปลี่ยนเกียร์นั้นลูกหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับ ถือว่าราคานั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เป็นเปลี่ยนเกียร์รถที่เป็นเกียร์ถอดหรือเกียร์เก่าๆนั้น เราอาจจะต้องเสียเวลาในการหา หรือว่าเสียเวลาในการรอคอยและปวดหัวกับการใช้รถมือสองนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกียร์ไม่ดีก็แนะนำไม่ให้ซื้อนะครับ ควรหลีกเลี่ยงไปหาคันอื่นจะดีกว่า ส่วนข้อ 4 นะครับ นั่นก็คือ ราคาต้องดีครับ ราคาต้องดี ราคาต้องดี นี่ครับ ราคาต้องดีเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าราคานั้น ถูกต้องตรงใจไม่แพงเกินไป ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่เราเข้าถึงได้ เป็นราคาที่เหมาะสมแน่นอนละครับว่านั่นแหละคือรถที่น่าซื้อ แต่ถ้าเป็นรถเก่าแล้วราคายังแพง มันอาจจะทำให้เรานั้นจ่ายเงินมากหน่อยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ว่าราคานั้นอาจจะสูงเกินไปนะครับ เราอาจจะไม่มีเงินพอ ฉะนั้นถ้ารถที่ราคาดีโดยปกติมันจะสมเหตุสมผลกับสภาพของตัวรถสภาพเกียร์ สภาพเครื่องยนต์อย่างที่ผมได้พูดไป ฉะนั้นถ้าราคาดีนะครับโดยปกติจะไม่แพงกว่าราคาตลาด จะอยู่ในราคาที่ใกล้เคียงกับราคาตลาด อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นรถราคาต่ำแสนโตโยต้าโซลูน่าไฟหยดน้ำนะครับในผลิตในช่วงปี 98 ถึงปี 2000 นะครับ ราคาถ้าเป็นรถที่ ตัวถังดี เครื่องดี เกียร์ดี ราคาก็ไม่ควรเกินแสนบาทครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 90,000 กว่าๆนะครับ ก็นี่แหละครับคือราคาถือว่าเป็นราคาที่ดีนั่นเอง ส่วนข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ เอกสารต้องดีครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการซื้อขายรถมือสองเลยทีเดียว ถ้าคุณซื้อรถมาแล้ว เอกสารไม่ถูกต้องนะครับ อย่างเช่น เลขเครื่องไม่ตรง เลขตัวถังไม่ตรง เลขตัวรถไม่ตรง เลขแชสซีไม่ตรงนี้ มันจะเป็นปัญหา ในการโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมการขนส่งทางบก มันอาจจะโอนไม่ได้นั่นเอง แล้วจะเกิดปัญหาการคืนรถหรือไม่ก็อาจจะคืนรถไม่ได้ จะทำให้ท่านมีโอกาสที่จะเสียเงินฟรีนั่นเอง ฉะนั้นเอกสารดีถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งที่คุณต้องตรวจให้ดีนะครับ ในใบคู่มือจดทะเบียนนั้น มันจะมีรายละเอียดนะครับ บอกหมายเลขตัวรถนะครับ แล้วก็หมายเลขเครื่องยนต์นั้นจะต้องถูกต้องตรงกัน ในขณะเดียวกันผู้ขายก็ต้องมีชื่อมีเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ ถูกต้องตรงกันกับคนที่ขายรถให้เรานั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ รถ มือสองต่ำแสนนั้นเป็นรถที่ยังดียังมีคุณภาพยังน่าใช้อยู่ และทำไมมันถึงดีทำไมมันยังถึงไม่ตาย เพราะมันมีข้อดีนั่นเองนะครับ ผมจะทบทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับ มันจะมี 5 ข้อย่อยนะครับ ก่อนที่ท่านจะซื้อรถมือสองนั้น ท่านต้องจดจำและก็นำไปใช้จะทำให้ท่านนั้น ได้รับประโยชน์จากการซื้อรถมือสองนั่นเอง 1 ก็คือนะครับ ตัวถังต้องดี 2 ก็คือ เครื่องต้องดี 3 ก็คือเกียร์ต้องดี 4 ก็คือราคาต้องดี และ 5 เอกสารต้องดีครับ ก็นี่แหละครับ 5 ข้ออย่าลืมนำไปใช้นะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อรถมือสองก่อนจบคลิปนะครับ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของ วิน dmax เต็มแม็กทุกคันก็สามารถติดตามในช่อง YouTube dmax เต็มแม็กทุกคันของผมได้ ก็ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ